<laughs> ทำไมลูก <laughs> อ่ะไม่ให้หม่ามีช่วยโอเค เอาตรงนี้ออกใช่ไหมเอาตรงนี้ออกใช่ไหมคะ ใช่ไหม เอาตรงนี้ออกนะ เดี๋ยวสิหม่ามีช่วยอยู่ ใจเย็นอ่ะได้ละยาวๆอ่ะเอาไปเลย
มามีเป็นไรคะมามีเป็นไร
หืมอ๋อไปเจาะเลือดมา
อ๋อนี่ มามีไปเจาะเลือดมา มามีไปเช็คสุขภาพหลังจากคลอดลูก1 ปี พ่อไปหาอาแดนที่บ้านบ้างสิคะ เดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะว่าเขาให้ขึ้น Star Party ขึ้นอยู่ค่ะเฮ้ยจริงเหรอ Star Party ขึ้นอยู่เหรอทุกคน Star Party ขึ้นอยู่ ทำไมมันไม่เห็นมีบอกเลย ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
โอ๊ยทำไมกาวเป็นเยอะจัง
แล้วตอนนี้มันใกล้จะได้ไหมอะ
ไอวาไม่จับ
ของพ่อมันไม่ขึ้นเลยว่ามันมี Star Party
เดี๋ยวไฟช็อต ถ้ามันมีกินแล้วค่ะลูก
อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะทุกคนรู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ
Star Party ยังขึ้นอยู่นะ เมื่อคืนดูรายการแฉน่ารักมากค่ะทานข้าวกันยัง
เอ้า
ยังเลย ตอนนี้เพิ่งได้ครึ่งทางคิดว่าน่าจะเหลืออีกประมาณ 2-3 นาที
เป็นไรเป็นไรเป็นไรคะ
ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับเราจะได้ทำ Star Party สำเร็จ
อันนี้ของน้อง เอ้า ทำไมน้องมอมแมมงั้นนะลูก เช็ดก่อน
<laughs> คุณออกส่งมา200 ดวง
ไหนอัญญาหันมาสิ
มีคนบอกว่าอยากให้สาวๆไปหาพีเจ
อ๋อ ดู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 
คุณสุกัญญาส่งมา 3,000 ดวง
ไหน โอ้
คุณสุกัญญาส่งแล้วค่ะว่าพ่อ
โอ้ยระวังระวังระวัง
มีคนบอกว่าส่งมาแล้วค่ะขอบคุณนะครับคุณสุกัญญา
อันนี้ของน้องค่ะลูก
โอ้ถ้าเผื่อเราจะได้เราก็ได้เพราะนี่แหละได้ไปแล้ว มีคนบอกว่า เหลือ2 นาที
จะได้ไปแล้ว
น่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าคุณสุกัญญาส่งมา 3,000 ดวง
<laughs> หิวน้ำมากเหรอลูก
คิดว่าได้แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลย มันขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมอ่ะ
โอ้ไอวาเก็บให้มามีเหรอคะ
ไอวา
ไอวา
สำเร็จภารกิจแล้วค่ะ Star Party สำเร็จขอบคุณมากนะวันนี้เราใช้เครื่องที่แบบว่าใช้เครื่องมามีมันก็เลยไม่ขึ้นมาให้เห็น
ขอบคุณค่ะ เอาเหรอทำไมอ่ะ
เราก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
เครื่องเรามันอาจจะไม่ได้อัพ iOS ป่ะ
มีคนบอกเย้ทะลุแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขายิ้ม
แท้ทุกอย่างเลย
อ้ายแพ้ไม่ได้ลูก
no no
คงเป็นแบบฟันขึ้นน่ะ กินข้าวยังไงลูก
กินแล้ว
กินแล้วนะ